เรื่องราววันนี้ที่น้องสงกรานต์ฝากเอาไว้ใช้ชื่อเรื่องว่า ห้องพักสยองขวัญ
ครับ
เพราะว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับห้องพักถูกไหม
อ่าใช่ครับ
โอเค งั้นเรื่องราวเป็นยังไงพี่เอ๋ขอฟังเลยค่ะเชิญค่ะน้องสงกรานต์
ครับเรื่องนี้ขอย้อนไปประมาณราวๆสักสี่ปีห้าปีได้ประมาณนี้
ค่ะ
ก็คือ ตอนนั้นผมทำงานเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับแบกข้าวแบกน้ำตาลอะไรเงี้ยคือเป็นจับกลางอะไรแหละครับ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นผมก็ไปหน้าใหม่คือมาอยู่อยู่มาได้ไม่นาน
อืม
และคือคนงานที่ได้ทำด้วยกันอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกอ่ามีคนไทยอยู่ไม่กี่คน
ค่ะ
แล้วก็มีพวกเป็นคนมอญ
อืม
ก็มีมีหลายคนอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ผมจะสนิทกับคนมอญอยู่คนหนึ่งผมใช้ชื่อว่าชอแล้วกันไอชอเนี่ย
ค่ะ คุณชอ
อ่าไอชอเนี่ยคือว่าใช่ครับไอชอจะเป็นคนตัวเล็ก ผิวน้ำดำอ่าผมยาว
ค่ะ
อ่าก็คือคือจะสนิทกันคือแบบ ผมอะคือพื้นฐานเคยทำพวกงานนี้มาก่อน
อืม
คือแต่คือผมจะไม่ค่อยเก่งคือว่า ไอ้ของเนี้ยมันจะอยู่ตรงไหนไอ้ของตรงนี้อยู่ตรงไหนเงี้ยโกดังแต่ละที่จะมันจะไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
มันจะไว้แต่ละที่ไม่เหมือนกัน ผมก็พื้นฐานก็มีอยู่แล้ว
อืม
คือก็คือไอ้ชอเนี่ยมันคอยสอนผมประจำ
ค่ะ
จนแบบสนิทกัน ก็คือที่ทำงานผมอะ ก็คือจะเป็นหอพักอีกหอหนึ่งไอ้ชอก็จะพักอีกหอหนึ่ง
อืม
แต่หอที่เกิดเหตุไม่ได้เกิดหอของผมหรือหอหอของไอ้ชอเลย
อืม
มันเป็นหอหอหอที่อยู่เลยที่ทำงานไปไม่เท่าไหร่ แต่คือหอเนี้ยจะไม่มีใครอยู่ตอนนั้นคือตอนนั้นช่วงนั้นคือจะมีคนอยู่ไม่กี่ไม่กี่คน
ค่ะ อืม
ผมจะเรียกหอพักสีฟ้าแล้วกันเพราะห้องหอพักเนี่ยจะเป็นสีฟ้าเลย
ได้ ค่ะ
ก็คือเวลาผมเลิกงานประมาณห้าหกโมงเนี่ย จะเดินกับมันประจำเดินกับชอคู่กับประจำแล้วคือไอ้หน้าหอพักหอพักเนี่ยสีฟ้าเนี่ย มันจะมีป้าคนหนึ่งขายลูกชิ้นทอด
อืม
จะกินประจำซื้อกินประจำ อุ่นอุดหนุนแกประจำ
ค่ะ
อ่าแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมก็อุดหนุนเนี่ยป้าแกปกติ
อืม
แล้วผมก็กำลังยืนกำลังยืนอยู่คู่กับมันเนี่ยรอลูกชิ้นให้มันสุกให้มันเอ่อเรียบร้อยอ่ะ ก็เห็นไปชั้นสี่หอพักสีฟ้าเนี่ยชั้นที่สี่เลย
อ่า
อ่าเป็นผู้หญิงใส่นักใส่ชุดนักศึกษาคนหนึ่ง
อ่า
ยืนมองอยู่ แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงเย็นนะประมาณห้าหกโมง
อืม
อ่า เอาก็ตะโกนเลย พวกเธอเนี่ยมีแฟนกันหรือยังก็ถามเลยถามผมก็
อ้าว
ถามผมก็อีกคนหนึ่งถามไอ้ชอเนี่ยถามเลยถามผมก็ไอ้ชอว่าพวกเธอมีแฟนกันหรือยัง
ค่ะ
ยังครับผมก็บอกยังตะโกนนะยัง ไอ้ชอก็บอกยังมันก็เขาพูดเลย
อืม
อ่าพูดอย่างนี้เลยชอบอกยังมีเมีย ไอ้ผู้หญิงที่อยู่ชั้นสี่นะจะเป็นชนนักศึกษา บอกว่าถ้าอยากมีก็มาดิมาเลยมาที่นี่เลยอ่ามาเลย
โอ้โฮ ท้าทายด้วยโอ้ ท้าทาย
อ่ามาเลย อ่า แล้วพอแยกย้ายกัน ไปถึงหอพักของมันผมก็ต่างคนต่างเข้าหอพักกัน แล้วรุ่งเช้าผมก็มาทำงานปกติ
ค่ะ
มันบอกว่าแต่ช่วงนั้นเป็นวันแต่จะเป็นวันเสาร์หรือวันศุกร์ผมก็ไม่แน่ใจ
อืม
ขอก็พูดกับผมบอกว่า เฮ้ยวันหยุดอะคือร้านที่ทำงานผมจะอยู่ทุกวันอาทิตย์
อืม
เฮ้ยช่วยย้ายหอได้ไหมย้ายย้ายของได้ไหม
อืม
อ่าก็ถามคุณผมเอาผมเลยย้ายหอได้ไหม บอกเอาแล้วเองจะไปอยู่ไหนอะ
อืม
หอตรงนั้นก็ดีแล้ว ทุกอย่างก็ดีหมดคนก็พลุ่งพล่าน
อืม
สบาย
อืม
อ่า ไม่เอาเบื่อเบื่ออยากแล้วจะไปอยู่หอไหนผมว่าไปอยู่หอไหน มันบอกหอสีฟ้าบ้าเหรอ
นั่นไง
เออบ้าเหรอก็บอกบ้าเหรอ
อืม
อย่าบอกไปเพราะผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันก็อืม มันก็อืม
หือ
เอาเอาเอาเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวช่วยย้ายฮะอ่าอ่าทำงานปกติพอถึงวันอาทิตย์ ผมก็จะไปดูหนังเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าผมก็จะไปดูหนัง บอกอ่ะเรายังมีเรายังมีเวลาคือย้ายของอ่ะของของห้องมันอ่ะไม่เยอะนะ
ค่ะ
เสื่อผืนหมอนใบ ทีวงทีวีอะไรก็ไม่มีเสื้อผงเสื้อผ้านิดหน่อยแค่นั้น
อืม ค่ะ
เดี๋ยวแบบง่ายๆก็ย้ายรอบเดียวคือมันก็ช่วยถือไอชอก็ช่วยถือผมก็ช่วยถือ อ่าแต่ไม่รู้ไปตกลงหอพักตอนไหนนี่ผมก็ไม่แน่ใจ
อืม
สงสัยจะแบบตอนเลิกงานแล้วมันตกลงกับเจ้าของหอพักกัน
ค่ะ
อืม บอกพอไปถึงหอพักย้ายได้เลยย้ายได้เลย บอกเอาแล้วอยู่หอไหนอะตามมาแล้วก็เดินตามต้อยต้อยต้อยไปตอนนั้นเป็นช่วงประมาณเช้าเช้า ก็เดินตามไปบอก มันคือห้องไอชออ่ะมันจะอยู่คือเวลาเราไปหอพักอ่ะ ผมไปเห็นที่หอพักก็จะเป็นสีฟ้า
อืม
ชั้นหนึ่งมีห้าห้าห้อง
อืม
ชั้นละห้าห้อง นั้นมีสี่ชั้น
ค่ะ
ก็คือเวลาเราเดินไปตรงไปปุ๊บแล้วหักขวาเหมือนเรายูเทิร์นอ่ะ
อา
อ่าเดินขึ้นไปพอถึงชั้นสองพอเดินไปยูเทิร์นชั้นสาม
อ๋อวกไปวนมาอย่างงี้
ห้องไอชอจะอยู่
อา
ใช่เป็นวงฮะ
ค่ะ
ก็คือห้องไอชอมันอยู่ชั้น ชั้นสาม ห้องแรกก็คือเวลาเราเดินไปเลยถึงชั้นที่สามปุ๊บเลี้ยวซ้ายไปคือเจอเลยอยู่ทางซ้ายมือเลย
ค่ะ
ก็คือหัวบันไดเลย
อืม
แล้วก็ย้ายคงย้ายของ เอาเข้าไป หอพักมันก็ดูไม่ผมบอกว่าคือบอกว่าหอพักเนี่ย ไม่ค่อยน่าอยู่อ่ะ
ดูไม่ค่อยน่าอยู่
ไม่ค่อยน่าอยู่
คือสภาพมันดูไม่ใหม่
อืม
มันดูเก่า
ไม่ไม่ไม่ใหม่เลยสีฟ้าก็สีซีด
อ๋อค่ะ
บรรยากาศแบบมันวังมันแบบดูวังเวงอ่ะ
อาและสภาพในห้องเป็นยังไง?
อืม ลมลม ห้องเหรอก็สะอาดนะ
อ๋อ ห้องสะอาดแต่ดูจากภายนอกไม่น่าอยู่
สะอาด ห้องสะอาด ใช่ประตูประตูก็โอเคอยู่กระจกกระจกก็โอเคใช้ได้
อา ค่ะ
อ่าแล้วก็ย้ายห้องเสร็จบอกอ้าว เอาไว้ตรงไหน ขอบใจมากไอชอก็บอกขอบใจมากที่มาช่วย
อืม อืม
ผมก็ อย่าบอกเองจะนอนนี่เลยนะอืมนอนเนี่ยเนี่ย อ่าบอกเดี๋ยวกูไปดูหนังก่อนผมก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปดูหนังก่อนนะ กูจะไปซื้อบัตรเลยเดี๋ยวไม่ทัน
ค่ะ
ออกเดี๋ยวออกจากไปออกจะเดินออกจากห้องมาปุ๊บเราเราจะเดินลงไปชั้น เดี๋ยวอยู่ชั้นสามเราจะลงไปบันไดอ่ะเราต้องหักซ้ายลงไป
ค่ะ อืม
ผมมองเห็นขาผู้หญิง
อืม
เป็นขาเป็นขาผู้หญิงนะคือแบบเหมือนแบบคนมันเล่นแบบเหมือนเล่นโทรศัพท์หรืออะไรสักอย่างคือแบบเห็นแต่ขา
อืม
อืมแล้วก็มองใครวะ มานั่งตรงนี้ อืมแล้วก็ไม่สนใจ
อืม
แล้วก็เดินลงไปปุ๊บข้างล่าง ดูหนังเสร็จปุ๊บจบกลับมา ตกเย็นก็เข้าบ้านนอน
อืม
ตื่นนึงตื่นนึงตื่นมาก็กินข้าวก็นอนต่อ
อืม
พอวันรุ่งวันรุ่งเช้าผมต้องไปทำงานปกติ
ค่ะ
พอตื่นรุ่งเช้ามา ไอ้ชอไม่มาทำงาน
อืม
อ่าทำงานปกติปุ๊บไม่มาหนึ่งวัน
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นไม่มาอีก
โอ้
เป็นวันที่สอง ไม่มาอีกวันที่สามวันที่สี่เป็นสี่วันไม่มา
อา
จนเท่าแก่จนเท่าแก่ว่าเฮ้ย ไอ้ไอ้สงกรานต์เองไปตามไอ้ชอเลยดีวะ
อืม
มันเป็นยังไงไม่มาสี่วันเองสนิทกันไม่ใช่เหรอครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตามให้
อืม
อืมผมก็ไปตามให้คือเรื่องงานผมก็ไปเลย
ค่ะ
ประมาณเท่าประมาณหกหกโมงหกโมงวันนั้นเรื่องงานช้ามากเกือบเกือบทุ่มเลย
อืม
เรื่องงานช้าเดี๋ยวผมก็เพลียๆผมก็มันเป็นยังไงวะไอ้ชอมันเป็นยังไงวะบอกเอาแล้วป้าชิ้นก็ไปขายอืมเดี๋ยวก็จะซื้อชิ้นกินสักหน่อยไปฝากมันสักหน่อย
อืม อืม
ก็เดินแบบวนเวียนทางวงเวียนเหมือนเดิมขึ้นขวาวนเหมือนเดิมแต่ถึงชั้นสามโอ้โหตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งไม่เท่าไหร่นะชั้นสองชั้นสามเริ่มแล้ว วางเวงแล้วเริ่มแล้ว
อืม
เอาไปถึงชั้นสามปุ๊บไอ้ห้องชาซ้ายมือที่ขึ้นไปปุ๊บชั้นสาม เลี้ยวซ้ายไปคือห้องไอ้ชอแหละ
ใช่
คอเรียกผมไอ้ชอชอเฮ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย
เออ
ออกมาคุยกันก่อนโอ้โหไม่หายหายไปไหนมาสี่ห้าวันเลยเนี่ยไม่มาทำงานแล้วแกก็มาตามเนี่ย
เออ
ไม่ตอบเงียบกิ๊บ
อืม
อืมเคาะอีกไม่ไม่ตอบเงียบ พอพอเดินไปจะเดินออกไปคือแบบเราเดินหันหลังให้ประตูแล้วคือจะลงไปชั้นล่าง
ค่ะ
ไอ้ชอเปิดประตูเลยอ่า เปิดประตูมา มันก็ตะคุ่มตะคุ่มทำท่าแบบเหมือนตะคุ่มตะคุ่มเดินแบบตัวงอไปกุ้งอ่ะ
อา
มันเดินตัวงอมาเลยหลังกบแบบคนหลังค่อมมันเดินตัวโก้มาเลย
ค่ะ
ไอ้ชองเป็นอะไรไปเนี่ยไม่สบายเนี่ยไม่พูด
อา
อ่าไม่พูด มึงมาคุยตรงนี้ก่อนมามาคุยตรงไอ้บันไดคือบันไดที่จะไปชั้นสี่นะก็คือเราไปนั่งตรงนั้นก่อนไอ้ตรงที่ว่าผมเห็นขาผู้หญิงอ่ะไปนั่งตรงนั้นพอดี
ค่ะ อืม
เป็นไงบ้าง ไม่สบายไปหาหมอไหมเนี่ย
อืม
ไม่พูดไม่อะไรไม่พูดไม่จา
อืม
นั่งมองนั่งซึมหน้าแบบโอ้โหเหมือนคนเป็นไข้ป่า
ค่ะ
หน้าละห้อยไปเลย อืม เป็นไรปะเนี่ยไปว่ามันก็ยังมันก็ส่ายหัวมันก็มีอาการคือทำทำอาการแบบว่าคือแบบส่ายหัว ไม่เอา
อืม ได้แต่นั่งตัวงอเหมือนคนอาการปวดท้องอะ
อืม
และหน้าซีดหน้าเซียว
ใช่ใช่มันใช่ใช่
อา
หน้าซีด
อา
มันก็นั่งไม่เอาไม่ส่ายหัว มีแล้วผมกำลังคุยคุยคุยไปไงบ้างเนี่ย ผมหันไปเวลาเรานั่งอ่ะเรานั่งบันไดอ่ะ
อืม
ไอชออยู่ซ้ายมือผมจะอยู่ขวามือ
ค่ะ ค่ะ
เวลาผมหันไปมองอ่ะหันไปทางซ้ายเนี้ย
อา
อ่า ผู้หญิงมาข้างหลังแล้ว
อ้อ
ชุดนักศึกษาอยู่ข้างหลังแล้ว มาตอนไหนก็ไม่รู้เพราะตอนเดินไปไม่มีเพราะตอนเดินไปเดินไปตรงนั้นอ่ะไม่มี
ค่ะ เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีและเสียงเท้าผมนั่งตอนนั่งไม่มีเสียงเท้าไม่มีเสียงอะไรเลย
อา ค่ะ
ไม่มีธรรมดาเวลาถ้าจะคนจะเดินต้องมีเสียงรองเท้าเสียงอะไร
ใช่ๆอา
ไม่มีมาหันมาทีเอ้าเฮ้ย มาตอนไหนอะอยู่ข้างหลัง
อืม
นั่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหลังผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษาคนนั้น
อืม
นั่งอยู่ แล้วผู้หญิง เขาก็พูดนะพูดไก่ชอเนี่ยแหละ
อืม
บอกว่า ได้เวลาแล้วไปกัน
หือ ผู้หญิงบอกกับชอ
อ่าภาษาพูดงี้เลย อ่าบอกว่าได้เวลาแล้วไปกัน
ค่ะ
ไอชอไอชอจากโตงอไปกุ้งยืนตัวตรงเดวเลยเหมือนแบบโอ้เคารพธงชาติเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อืม บอกครับครับได้ครับโอ้พูดแบบผิวเลยแบบครับครับผม
ฮะ
แบบเหมือนทหารเลยครับ ได้ครับเดี๋ยวไปแล้วครับครับเลยครับครับครับอ่าพูดอย่างนี้เลย
ค่ะ
อ่าไอผมก็นั่งอยู่ อ่า ถามว่าเองจะไปไหนวะ ไปห้องเงี้ยเลย อืมผมก็ร้องอืม
<chuckles>
แบบผมก็ร้องแล้วว่ามันก็ลุกปุ๊บมันก็เดินผมเดินมันเดินลุกมันเดินลุกไปใช่ไหม
อืม
แล้วคราวนี้มันมันก็เดินย้อนมาหาผมแป๊บหนึ่ง เฮ้ยไปด้วยกันนี่ มันคือมันใช้มือขวามันอ่ะมันใช้มือขวาของมันนะมือขวาของไอชอ
อ้าว แบบ สะกิดๆ
จับมือขวาของผม
เออ
อ่ามันมือขวาของไอชอจับมือขวาของผม
อ๋อ
คือแบบเหมือนเดินจุงอ่ะอ่าเหมือนเดินจุงจุงเราไปอ่ะเฮ้ยไปด้วยกันนี่ไปไปด้วยกันเราก็เดินตามไปจากชั้น
อา เออ เออ
บันไดที่ไปชั้นสี่ก็เดินไปปึ๊บเดินไป และมีจังหวะหนึ่ง ผมเดินแบบเหมือนผมไม่แน่ใจว่าเดินสะดุดหรืออะไรนะแบบ เดินแบบบันไดอ่ะเดินก้าวพลาด
อืม
ล้มโตผมมาล้มตุ๊บ อ่าผมไอ้ชอก็เดินไป ผมก็ล้มโอ๊ยเจ็บขาเจ็บเจ็บขา
อืม
มือขวาผมอะ ที่มือขวาผมนะ
อืม
ไอ้ชอมือขวามันขาดแล้วมันคือมือขวามันยังยังจับอยู่ที่ผมอยู่เลย
เฮ้ย เฮ้ย แต่ตัวชอเดินไปแล้วนะ
ก็คือมือขวาของ ใช่ก็คือมือขวาของไอ้ชอมันขาด
อุ๊ย ยูยังอยู่
แต่คือมือขวาที่มันขาดอยู่กับมือผม
อุ๊ย
ยังจับที่แขนผมเลยห้อยแบบจับคาอยู่เลย
โอ๊ย
โอ้ยผมก็ร้องอุ้ยอะไรวะ
เออ
มันก็เดินมันก็เดินมาเมอมันก็มองมันหันมามองผมมันหันมาทางมันหันมาทางซ้ายผมมอง
อุ๊ย
บอก ไปดิไปด้วยกันดิ
อา
ถามบอกมึงมึงจะไปไหนวะถามบอกมึงมึงจะไปไหนวะ
ค่ะ
เออ แล้วผมรู้ว่ามันไม่ใช่คนแน่ๆถามว่ามึงจะไปไหน อืมแขนมันก็ขาข้างหนึ่งแขนขวาขาถามมึงจะไปไหนเนี่ย
อืม
มันพูดเลยบอกจะไปโดดตึกเล่น
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะชอพูดว่าจะไปกระโดดตึกเล่น
ใช่
เขาไม่รู้สึกไม่มีท่าอะไรที่เหมือนกับเจ็บปวดเลยแขนตัวเอง
ไม่
ที่ขาดหลุดอยู่ที่มือของอู้ตาย
ไม่กลัวไม่อะไรเลยคุยแบบปกติเลยครับ
ค่ะโอเคแล้วไงต่อ
อ่า คือผมก็แขนมันก็อยู่ที่ผมนะแขนขวามันอ่ะอยู่
ค่ะ ค่ะ
ห้อยลงตรงเตงอยู่กับผมเลย
เฮ้ย
มันก็เดินไปดูอยากจะรู้มันทำอะไรอ่าผมก็ขึ้นไปชั้นสี่อ่ะ
อ่ะ
คือคือบันไดไปจะถึงชั้นสี่แหละนิดเดียวละคือเราเห็นละ ผู้หญิงยืนอยู่ตรงระเบียง
ค่ะ
จนสาวยืนตรงระเบียง มันไอ้ไอชอมันเดินตามหลังเดินผมเดินตามหลังไอชออยู่
อ่ะ
ผู้หญิงทิ้งตัวลงก่อนเลย
อืม
ลงก่อนเลยทิ้งตัวตุ๊บ
ค่ะ
อ่าไอชอก็แขนขาดข้างขวา มันก็ตีลังกาโดดลง
อุ๊ย
ตุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วตอนนั้นมือขวาของชออยู่ที่มือของสงกรานต์ป่ะ
ยังคาอยู่เลย ยังคาอยู่กับที่เลยผมก็ดูอ่ะคือมือผมขวามือก็ยังอยู่นะผมก็มองดู
ค่ะ
โอ้ยมันโดดจริงๆเลยนี่ว่ะแล้วตอนผมมองข้างล่างชั้นสี่ใช่ไหม
อ่า
ไอ้ที่ว่ามันโดดตึกอ่ะมันเป็นรูปคนแบบสภาพเละตุ้มเปไหมมันก็ค่อยประกอบร่างเหมือนเป็นประกอบเป็นคนปกติ
อุ้ย อุ้ย
มันแบบมันประกอบอ่ะ จากเละๆมันประกอบมันกลายเป็นเหมือนรูปร่างคนปกติ
โอ้ย
สองคนแล้วมันก็ แล้วก็วิ่งมาเหมือนเดิม ผู้หญิงนำก่อนผมจำได้เลยผู้หญิงจะมาก่อน
อ่ะ
จุนสาวมาก่อน อ่าแล้วผมก็ลงไปโอ้ยเอาแล้วโดนผีหลอกแน่ๆผมก็วิ่งลงไปชั้นสี่ไอ้จากชั้นสี่ลงไปชั้นสาม
เออ ค่ะ
ลงไป ได้ยินเสียงรองเท้าวิ่งมาเลยตบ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 ไปเสียงไปเสียงรองเท้าผู้หญิงก่อน
ค่ะ
ผมจำได้ไปเสียงรองเท้าผู้หญิง อ่าผู้หญิงอะยิ้มสะแยะใส่ผม
อ่ะ
ยิ้มแบบยิ้มน่ากลัว
อืม
ยิ้มเอยิ้มแบบตาแบบยิ้มตาปิดๆอย่างเงี้ยแต่มันไม่พูดอะไรผม
ค่ะ
อืมมันก็ไปต่อมาไปชั้นสี่ต่อ
อืม
ไอ้ผู้ชายมันก็ตามมาไอ้ชอมันก็ตามมา
ค่ะ
แขนขวาก็แขนขวาก็ขาดผมก็วิ่งสวนกับมัน
ค่ะ
ไอ้ชอมันย้อนกลับมา เฮ้ยโทษทีวะกูลืมแขนเว้ย
อุ้ย โทษที
อ่าผมก็ยืนชะงักเลยมันก็เอาแขนขวาที่ที่มันหลุดนะนะที่ที่คาไว้ที่แขนผมอะนะ
เออ
มันดึงดึงออกปุ๊บแล้วมาใส่ประกอบอย่างเดิมก็คือใช้มือซ้ายจับอะนะประกอบอย่างเดิมเหมือนประกอบหุ่นยนต์อะ
ไอ้บ้า
อ่า
เออ
ประกอบอย่างเดิมปุ๊บแล้วมันก็ไปต่อ ผมก็วิ่งลงไปชั้นล่างชั้นสองชั้นปุ๊บมันโดดต่อตุ๊บ
อุ้ย
ผู้หญิงโดดก่อนผู้ชายโดดตุ๊บตามปุ๊บ อันนี้มันก็ก่อร่างเหมือนเดิม
โอ้ยทำวนอยู่อย่างนั้น
ปกติ วิ่งปุ๊บ วิ่งเป็นปกติเหมือนเดิม
ค่ะ
อ่าแล้วตอนที่ผมตอนเข้าไปผมจำได้ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ตอนมาไม่มีรอยไม่มีรอยแบบเป็นรอยช็อกรอยแบบเป็นรูปคนอ่ะ ไม่มี
อ่ะ
แต่ตอนที่ผมออกมามี สองรอย
อุ๊ย ค่ะ
ตอนเข้าไปไม่มีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ผมมองไม่มี
อา
แต่ตอนออกมี
ค่ะ
และตอนที่ผมมองจากไอ้ที่ผมมองจากชั้นสี่นะ
อืม
และชั้นลงไปชั้นล่างเลยเนี่ย มันเป็นรอยเดียวกันที่ว่าเละอย่างนั้นเลยสภาพเดียวกันเลยลงท่าลงท่าไหนปุ๊บจะตามรอยชกนั้นเลย
ค่ะ
อ่าแล้วก็ประกอบร่างเหมือนเดิม
โอ้โฮ
ผมก็โอ้อยู่ไม่ได้แล้ว
เออ
ตายแล้วผมวิ่งหน้าตั้งเลย
โอ้โฮ
วิ่งหน้าตั้งปุ๊บแล้วออกไปถนนถนนใหญ่ถนนใหญ่ไม่ห่างกันไม่เท่าไหร่เองเพราะเวลามันอยู่ริมขอบถนนใหญ่
ค่ะ อืม
ผมวิ่งออกไปถนนใหญ่ปุ๊บ ผมวิ่งกลับหอเลย
อื้อฮือ
ไม่เอาแล้ว
อืม
แรกผมจะถึงหอแล้ว ไม่เอาแล้วถ้าถ้าถ้าผมคิดในใจแบบถ้าอยู่หอมาต้องมาตามผมที่บ้านแน่
เออ ชอรู้จักเออ
ที่หอพักแน่
ชอรู้ไง
ๆใช่มันรู้
เออ
ผมตัดสินใจ ไปนอนวัดเลย
อืม เออ
วัดคือทางออกที่ดีที่สุด
ใช่ ช่วยได้แค่ไหนไม่รู้
ไปวัดเลย
แต่ปลอดภัยกว่าอยู่หออะ
และวัดเนี้ยวัดเนี้ยคือผมจะรู้จักกับหลวงพวกเนรพวกพระลูกวัด
อืม
ผมขอนอนในโบสถ์เลย
ค่ะ
อ่าเนรก็บอกเอ้ยเอากะละมังเอาอะไรมาเลยไอ้ที่เป็นถังถังดำๆถังไอ้ถังหิ้วหูหิ้วอ่ะ เอาไว้ในโบสถ์หน่อยเพื่อผมจะฉี่ผมจะเยี่ยว
อืม อืม
อืม จนแบบโอ้โหไม่เอาแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ก็อยู่ในนั้นอ่ะหนึ่งวันเต็มหนึ่งหนึ่งคืนแบบคืนนั้นเต็มเต็ม รุ่งเช้าผมจะออกมา
อือฮึ
แล้ววันนั้นอ่ะผมไม่ลางานเลยไม่มาทำงานผมก็โทรไปบอกเถ้าแก่วันนี้ผมว่ามาทำงานนะ อ่าไอชอไอชอมันตายไปแล้ว
อืม
อ่า เถ้าแก่เราก็ไม่เชื่อ
อืม
บอกโอ้ยเถ้าแก่เอ้ยเชื่อผมเถอะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังให้เสร็จธุระก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
อืม
ตอนนี้ผมอยู่วัด อ่า หลวงพ่อก็มา มาหาผม
ค่ะ
รดน้ำมนต์ให้อะไรให้ อืม แล้วก็ถามบอกว่า ไอ้จะมีเด็กวัดอยู่คนหนึ่ง
อืม
ไอ้คนนี้ผมจะรู้จัก เคยไปดูหนังด้วยกันกับผมมาก่อน
อืม
เขาบอกว่า เอ้ยผมก็ถามว่าเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ชอมันตายยังไงวะ
อืม
อืม มันบอกมันเล่าให้ผมฟัง มันบอกว่า ไอ้ชอมันโดดมันโดนผู้หญิงอะไอ้ ฆ่าแบบคือยังไงล่ะแบบโดดโดดตึกตามอะ
อืม
โดดแบบผู้หญิงชวนโดดอะมันโดดตามมันคิดว่าเออ
ค่ะ
ไม่มีพิษไม่มีภัยมันเลยโดดไปเลย
เฮ้ย
ตายคู่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ขออนุญาตนิดหนึ่ง แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ครับ
ตอนแรกอะที่สงกรานต์กับชออะยืนซื้อลูกชิ้นอยู่ แล้วผู้หญิงคนนี้ตะโกนทักจากชั้นบนลงมา
ใช่ครับ ใช่
เรียก "เฮ้ย
ใช่ครับ
มีแฟนหรือเปล่า?" แล้วชอก็ตะโกนสวนกลับไปว่า
อ่าใช่
"ไม่มี อยากมีเมีย" ก็พูดอย่างงี้
อ่า อ่า
หลังจากนั้นน่ะ
อ่า
ชอก็ย้ายมาอยู่กับผู้หญิง ก มาอยู่ที่ตึกเดียวกับผู้หญิงคนนี้แต่คนละชั้น แสดงว่า
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ไอ้คนที่ทักอะ เขายังเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นผี
อืมน่าจะเป็นผีมาแล้วอะ
เนาะ
คิดว่าน่าจะเป็นผี
น่าจะเป็นผีแล้ว แล้วก็คือเหมือนกับว่า
ใช่
มาเรียกให้คนทำตามในสิ่งที่เขาทำ
ใช่
อา โอเค แล้วหลังจากนั้นเด็กวัดว่ายังไงอีกคะ?
ก็คือมันก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้หญิงอะมาโดดตึกตายไอ้โดดตึกตายอ่าคือประวัติเริ่มต้นเลยคือพอเนี้ยไม่มีใครอยู่แล้ว
อืม อืม
อืมไม่มีใครอยู่แล้วใครจะไปอยู่แล้ว
อืม
ผู้หญิงอะโดดตึกตายอ่าแล้วบอกที่โดดตึกตายเพราะว่าแฟนอะเขามีแฟนด้วยกันมาก่อนผู้หญิงอะตอนนี้มีชีวิตอยู่เขามีแฟนด้วยกันอยู่ด้วยกันเลย
โอ้โฮ ค่ะ อา
แล้วคราวนี้แฟนอะมันมันแบบยังไงล่ะมาค่อยมาหาอะไรเงี้ยคือแบบทางบ้านเขาทางบ้านของผู้ชายมันเข้มงวด
ค่ะ
ไม่รู้ออกไปข้างนอกกลางค่ำกลางคืน
อืม
อะไรเงี้ยพอน้อยใจอ่าพอน้อยใจปุ๊บมันเลยโดดตึกตายเลยมันคิดว่าผู้หญิงอะผู้หญิงคิดว่าไอ้ผู้ชายไปมีแฟนใหม่
อืม อืม
อ่ามันก็เลยน้อยใจมันเลยโดดตึกปุ๊บโดดตึกตายงั้นเลย
อืม
แล้วคนที่มาอยู่อ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะแต่ละคนอ่ะตายไปสี่ห้ารายแล้วไอ้ชอนี่คือรายที่ห้า
ตาย เดี๋ยวก่อนนะ ตายเพราะอะไร แบบเดียวกันหรือเปล่า กระโดดตึก
แบบเดียวกันชนโดดตึกเหมือนกัน
เหรอ?
อ่าแล้วหลวงพ่อบอกโอ้ยโยมเอ้ยผู้หญิงวิญญาณผีขนาดนั้นเองมันไปตอบกลับก็เรียบร้อยแล้วสิเอาพูดงี้เลย
โอ้โฮ
อืมมันไปตอบกลับเนี่ยอ่าแบบอ่าสื่อวิญญาณสื่อถึงอะไรเนี่ยอ่าจิต
ไปขานน่ะขานรับอะอา
จิตมันใช่มันถึงกันเนี่ยก็คือมันเลือกไอ้คนนี้มันเลือกไอ้ชอแล้วอ่ามันก็ต้องโดน
ค่ะ ค่ะ
อืมมันเลี่ยงไม่ได้
โอ้โฮ
บอกถ้าถ้าไม่ขาดรับอะก็รอดผมก็บอกเอ้ยผมก็ขาดรับนะ
อืม
บอกผมก็ผมก็ขาดรับทำไมผมไม่โดนอ่ะผมก็ถามสงสัยจะไม่เองจะไม่รอมั้งขอพูด
อืม อืม เออ สงสัยเองจะไม่หล่อมั้ง
ขอพูดเป็นตลกกันนะ
เออ
เออสงสัยเองจะไม่รอมั้งขอพูดแบบติดตลกอ่ะ
อืม ค่ะ
เออแต่พาลูกไว้คนบอกเอ้ยมันก็รอนะมันน่าจะเอาไปด้วยนะ
เออ ๆ ไม่หรอก
ไอ้ไอ้อ่าพระลูกวัดบอกน่าจะไปด้วยไอ้นี่มันก็รอนะน่าจะไปด้วยหลวงหลวงหลวงพ่อเอาเอาฝาบาไปโป๊กเลย
อืม <chuckles> เออ ๆ เหมือน ขอโทษนะ เหมือนหลวงพ่ออุตส่าห์พูดแบบให้แก้เคล็ดแล้วนะ
เออ
เออ เด็กยังพูดอีก
เออ ไอ้นี่ก็แย่ผมเนี่ย
เออ
ไอ้นั่นก็พระลูกวัดก็แย่เนี่ย
ค่ะ
หลวงพ่อเอาฝาเอาฝาบาไปโป๊ก
เออ ๆ ๆ
เออบอกแกเขายังหนีตายรอดตายเนี่ยยังไปซ้ำเติมอีกปะโถเอ้ยเออแกเป็นคนติดตลกพระหลวงพี่หลวงพ่อเป็นคนติดตลก
อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
มามาลดเงินบนให้ทำอะไรให้ทุกอย่าง
อืม อืม
จนแบบจนผมบอกเท่าแก่
อืม
บอกว่าไอ้ชอมตายแล้วนะจริงๆนะ
อืม
อ่าบอยเชื่อไปดูว่าเมื่อเท่าแก่บอกไม่ไป
อ้าว ก็ตอนแรกบอกไม่เชื่อ คราวนี้บอกไม่ไป
อ่า แต่แล้วคงผมคงคิดว่าน่าจะมีคนไปบอกแล้วล่ะอ่าเขาเลยเชื่อไง
ค่ะ เออคงจะมีคนไปบอกอีก
อืม ผมก็เลยคา ใช่ผมก็เลยคาใจไปดูที่มันเป็นยังไงวะ
อืม
ไอ้หอพักเนี่ยผมไปกลางวันแสกๆเลย
อืม อืม
ผมไปดูหนังกลับมาผมก็ไปเลยไปดูลองแบบผ่านไงถ้าผ่านแล้วอ่านั่งรถผ่านแล้วอ่าลองไปดูซะหน่อย
ค่ะ
เดินไปเลยไล่ไปเลยชั้นหนึ่งเปิดประตูอะไรโอ้โห ไม่สะอาดเลยเละเทะตุ้มเป๊ะหมด
โอ้ย
อืม
ออกแนวเหมือนเป็นตึกร้าง
เดินไปนี่วังเวง เป็นตึกร้างเลยโอ้ยอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย
คือไม่มีคนเช่าเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับตอนผมไปดูล่าสุดตอนนั้นผมไปดูตอนนั้นอะจำได้เลยไม่มี
อืม อืม ค่ะ โอ้โห
ไม่มีเดินไปสำรวจเดินแล้วแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เดินไปดูเลย
เดี๋ยว ค่ะ แล้วเดี๋ยว
ไม่มีเดินไปตะวันแสกเลยถือไม้ไปอันหนึ่ง
อ่า
อ่าเผื่อเจออะไรผมได้หวดซะหน่อย
ค่ะ
ไม่มี
เออ
อ่า
แล้วปัจจุบันน่ะ
ก็เดินไปไม่มี
กะสงกรานต์ปัจจุบันเนี้ย สงกรานต์ได้ผ่านตึกนั้นบ้างไหม
ผ่านบ่อยนะ
สภาพตึกเหมือนเดิม
แต่คือ แต่คือผมเอางี้ดีกว่าคือผมไปแต่ละเที่ยวอ่ะ
อืม
ตอนนั้นคือแบบตึกก็ยังอยู่ยังอยู่นานๆเข้าแบบ ยังไงล่ะคือทุบ เริ่มไม่มีคนอยู่
อืม
อะไรเงี้ยแล้วคราวนี้เริ่มทุบทุบทุบอ่าอ่าตอนนั้นไปก็ทุบทีละหน่อยทีละหน่อยยังไม่เสร็จคือแบบสภาพไปผมไปแต่เที่ยวแต่คือแบบ
ค่ะ
จะทุบบ้างอะไรเงี้ยแบบทุบทีละหน่อยทีละชิ้นทีละหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม แล้วไปล่าสุดผมไปล่าสุดเลยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม
อ่าผมนั่งรถไป
อืม
ผมขาไปผมจะผ่านอ่าวงเวียนวงเวียนหนึ่งผมขาไปผมจะอยู่ไอ้ไอ้ที่เกิดเหตุจะอยู่ขวามือ
ค่ะ
แต่ผมจะอยู่ซ้ายมือผมจะไปดูหนังเนี่ยผมจะไปไอ้ไอ้ห้างเนี้ย
อ่า อ่า
มันจะผ่านคือไม่ว่าจะขาไปหรือขากลับยังไงก็ต้องผ่านผมก็มอง
ค่ะ
ขาไปมอง เอ้าเฮ้ย รื้อหมดแล้วเหรอเนี่ยเตียนเลยแล้วแล้วติดป้ายว่า พื้นที่นี้อะไรขายพื้นที่ดินแห่งนี้อะไรเงี้ยอ่า
อ๋อ เหมือนติดป้ายขายขายที่ดินว่าง
ติดป้ายตัวเบลอเลย อ่า
อ๋อแสดงว่าตัวตึกคือโดนทุบแล้วไม่ไม่เหลือแล้วเหลือแต่พื้น
ไม่เหลือ
ที่ดินอย่างเดียว
ก็คือพื้นพื้นเป็นพื้นปูนแต่คือยังมีซากแบบว่าแบบทุบทุบแบบไอ้ซากตึกที่ยังทุบๆมันยังมีหลงเหลืออยู่ปนๆกัน
อืม ค่ะ โอ้ยตายแล้วอุ้ยโชคดีนะโชคดีของสงกรานต์สงกรานต์ไม่ได้มุ่งเรื่องผู้หญิงสงกรานต์ชอบดูหนัง
อ่า ครับ ครับ ครับ
อืมเพราะตั้งแต่คุยมาเนี่ยสงกรานต์ชอบดูหนังจริงๆเวลาว่างก็จะไปดูหนัง
คือเวลาผม ครับ โอ้ดูหนังดูนานมาก
เออ
ใช่
ส่วนชอนี่คือเขาเขามุ่งอยากมีเมีย
แต่ผม ลุงอยากมีเมียแต่หน้าตามันหล่อไหมมันก็ไม่ค่อยหล่อหรอกตัวมันเล็ก่
อืม นี อาจจะเทียบถ้าเทียบกับสงกรานต์ระหว่างชอกับสงกรานต์ใครหล่อกว่าอะ
ผมว่าผมหล่อกว่า